เนียนสวยงามมากนะคะ สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับตูนช่อง pickytoon นะคะ วันนี้ตูนจะพาเพื่อนๆมาทำชีสเค้กแบบอบนะคะ เริ่มแรกตูนจะใช้แครกเกอร์หนึ่งร้อยสามสิบห้ากรัมนะคะ จากนั้นเราก็บด หรือว่าเพื่อนๆจะเอาใส่เครื่องปั่น ปั่นเลยก็ได้ อันนั้นก็ง่ายดี เนยจืด หกสิบ กรัมนะคะ เคล้าให้เข้ากัน เอาส่วนผสมที่เราคลุกเข้ากันนะคะ ใส่แป้นพิมพ์ ใช้ตูดแก้วนะคะ กดกดให้แน่นเลยนะคะ แล้วตูนก็จะใช้ข้างแก้วดันเขาให้ขึ้นมาที่ขอบนะคะ เพราะตูนจะสร้างขอบ เมื่อเรากดเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาแม่พิมพ์ไปเข้าตู้เย็นนะคะ หรือจะเอาเข้าห้องฟรีซก็ได้นะคะ จนกว่าเขาจะเซ็ตตัวนะคะ เรามาดูส่วนผสมของชีสเค้กนะคะ ครีมชีสตุนจะใช้ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า กรัม เฮฟวี่ครีม หนึ่งร้อยห้าสิบห้า กรัม แป้งอเนกประสงค์ สอง ช้อนโต๊ะ น้ำตาล เจ็ดสิบ กรัม ไข่ สอง ฟองนะคะ แล้วก็กลิ่นวานิลาประมาณ ห้า หยดนะคะ อย่างแรกตูนจะเอาครีมชีสลงไปปั่นนะคะ ตัวนี้เป็นครีมชีสแบบโฮมเมดที่ตูนทำเอง ถ้าใครอยากรู้อยากดูสูตรวิธีการทำครีมชีสก็ดูวิดีโอก่อนหน้านี้นะคะ มีอยู่ ใส่ครีมชีสไป หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้ากรัมนะคะ ใส่เกลือประมาณ หนึ่งส่วนสาม ช้อนชานะคะ หลังจากที่ครีมชีสเราเนื้อเนียนแล้วนะคะ จากนั้นตูนก็จะใส่น้ำตาล เจ็ดสิบ กรัมลงไป เฮฟวี่ครีม หนึ่งร้อยห้าสิบห้า มิลลิลิตร ใส่ไข่สองฟองลงไปนะคะ แล้วก็กลิ่นวานิลาประมาณ ห้า หยด แป้งอเนกประสงค์ สองช้อนโต๊ะนะคะ ปั่นทุกอย่างให้เข้ากันนะคะ หลังจากที่เราปั่นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เนื้อเขาก็เนียนละเอียดอย่างนี้นะคะ เข้ากัน เดี๋ยวเราเอามาเทใส่พิมพ์ พิมพ์ที่เราเอาแช่ไว้ในห้องฟรีซ เดี๋ยวเราจะเอาเข้าเตาอบกันนะคะ เตาอบนี่คือ preheat แล้วนะคะ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา หลังจากที่ตูนอบด้วยอุณหภูมิ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาเป็นเวลา สี่สิบ นาทีนะคะ ตัวชีสเค้กของเราก็โอเคแล้ว เดี๋ยวเราจะมาพักไว้ให้เขาเย็นกันนะคะ เราถึงจะเอาออกจากแป้นพิมพ์ ตัวชีสเค้กของตูนก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ หน้าตาชีสเค้กตูน ชีสเค้กที่เราทำการผ่าเรียบร้อยแล้วนะคะ ดูเนื้อ เนียนสวยงามมากนะคะ สูตรนี้ ถ้าเพื่อนๆชอบสูตรของตูนรบกวนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ตูนด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
ฝากกดปุ่มติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ตูนด้วยนะคะทุกคนขอบคุณมากค่ะ Good luck!